สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้เจอกันในวันจันทร์ครับ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็มีข้อมูลของฟุตบอลที่น่าสนใจหนึ่งตัวมาฝากกันหน้าช่องนะครับซึ่งของผมวันนี้ครับไปที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกครับอิสตันบูลบูยุกเช็คครับเจอกับทางด้านของกาเซนเต็ปเล่นกันในเวลาสามทุ่มนะคู่นี้ก็เจ้าบ้านครับบูยุกเช็คเนี่ยอยู่ในอันดับที่สิบของตารางคะแนนครับมีอยู่ยี่สิบแต้ม เจ็ดเกมในบ้านเนี่ยชนะหนึ่งนะแล้วก็เสมอสี่แพ้ไปสองนะครับยิงได้แปดเสียไปเก้าครับส่วนกาเซนเต็ปเนี่ยอยู่ที่เจ็ดครับมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนครับเจ็ดเกมเยือนชนะสามเสมอสามแพ้หนึ่งครับยิงได้สิบเอ็ดเสียไปแปดประตู เกมนั้นล่าสุดครับอิสตันบูลบูยุกเช็คเล่นในฟุตบอลตุรกีครับนะครับบุกไปแพ้กาลาตาสรายศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนบอลลีกเนี่ยล่าสุดบุกไปชนะซัมซุนสปอร์นะครับสองประตูต่อศูนย์ ส่วนกาเซนเต็ปเนี่ย บอลเอ่อบอลถ้วยนะครับล่าสุดก็แพ้มาเหมือนกันครับแพ้ลิเซสปอร์สองประตูต่อห้า บอลลีกก็แพ้ครับแพ้กัสเทปคาบ้านครับศูนย์หนึ่งนะฮะก็ฟอร์มช่วงนี้สูสีกันอยู่นะแต่ว่าทางบูยุกเช็คเนี่ยอาจจะเหมือนแรงกว่าเล็กๆครับกับการเล่นในช่วงหลังแต่ว่าสถิติในบ้านยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยบูยุกเช็คก็จะมีตัวเจ็บอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวครับแล้วก็ตัวความหวังเนี่ยจะเป็นเอดอร์ซูโมโรดอฟนะครับกองหน้าอุซเบกิสถานส่วนทีมเยือนเนี่ยก็จะหวังพึ่งไปที่โมฮัมเหม็ดบาโยนะฮะศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมนั่นเองครับซึ่งโจทย์วันนี้เนี่ยเอียงเจ้าบ้านแบบชัดเลยนะครับเกือบหนึ่งชั้นน่ะเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะแพงมากๆนะครับอาจจะมาจาก head to head ที่เจอกันที่บูยุกเช็คมักจะชนะมาโดยตลอดด้วยนะครับก็ตามที่บอกไปครับฟอร์มภาพรวมของบูยุกเช็คก็เหมือนจะแรงกว่าเล็กๆด้วยนะครับแถมโจทย์มาค่อนข้างจะสูงครับผมว่าวันนี้เจ้าถิ่นน่าจะชนะแน่ครับขอเลือกเชียร์ไปที่อิสตันบูลบูยุกเช็คครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึก พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่ของฟูแล่มนะครับพบกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับตอนนี้เนี่ย ฟูแล่มเองเล่นมาสิบหกนัดมีอยู่ยี่สิบแต้มนะครับขณะที่ทางด้าน นอตติงแฮมฟอเรสต์ ก็เล่นมา สิบหกนัดมีอยู่ สิบแปดแต้มนะครับแต้มค่อนข้างจะสูสีกันนะครับเพียงแต่ว่าทั้งคู่เนี่ย ห้านัดหลังสุดเนี่ยเฉพาะเกมลีกเนี่ย เหมือนกันนะครับเป็นการชนะห้าและก็แพ้สอง ในเกมลีกนัดล่าสุดของทางด้านฟูแล่มนะครับเป็นเกมที่บุกไปชนะ เบอร์ลี่ สามประตูต่อศูนย์ ขณะที่ทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เป็นเกมที่เล่นในถิ่นนะครับถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สามประตูต่อศูนย์นะครับ สถิติคู่นี้เนี่ย ฟูแล่มเนี่ย อาจจะดูข่มกว่า นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเพียงแต่ว่าเกมแบบนี้เกมออกเบียดออกได้สามหน้าตามโจทย์เนี่ยเขายังให้ทางด้านฟูลแลมเนี่ย เหนือกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ผมยังดูว่ามุมเสมอค่อนข้างกว้าง หรือว่า นอตติงแฮมฟอเรสต์จะพลิกชนะครับคู่นี้ผมเลือกสองหน้าครับผมเคลียร์ไปที่ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนี่ครับ
สวัสดีแฟนๆมอนเซียนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลโปรตุเกสนะครับ เกมคู่ระหว่างเบนฟิก้าพบกับฟามาริเกา ลงสนามเวลา สามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ เจ้าถิ่นเบนฟิก้าครับ สิบสี่ นัด สามสิบสอง คะแนนนะครับ ส่วนฟามาริเกา สิบสี่ นัด ยี่สิบสาม คะแนนครับ กับผลงานที่ผ่านมานะครับเบนฟิก้า ห้า เกมชนะ สี่ แล้วก็เสมอ หนึ่ง ล่าสุดก็บุกชนะฟาเรนเซ่มา สองศูนย์ นะครับ ส่วนฟามาริเกาครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ล่าสุดก็บุกแพ้ปอร์โต้มา หนึ่ง ประตูต่อ สี่ นะครับในเกมฟุตบอลถ้วยนะครับ ตามสถิติการเจอกันคู่นี้ครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ห้า นัดหลังเบนฟิก้าชนะ สาม เกม ส่วนฟามาริเกาชนะ สอง เกม ก็ส่วนมากจะเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับ วันนี้บ้านเบนฟิก้าเนี่ยเจ้าถิ่น ต้องมีประตูที่สองนะครับถึงจะได้เฮก็คิดว่าทำได้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นด้วยมาตรฐานทีม ชั่วโมงนี้ดีกว่าเยอะนะครับในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับมุมชนะสูงมากครับลุ้นไปที่ประตูที่สองนะครับคู่นี้ก็เลือกไปที่เจ้าถิ่นเบนฟิก้าครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันวันนี้เป็นศึกแอฟริกันเนชั่นคัพรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เริ่มออกสตาร์ทอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยครับ คู่ที่นำมา preview กันคืออียิปต์ครับจะเจอกับซิมบับเว ก่อนแมตช์การแข่งขันแน่นอนว่าอียิปต์ดูดีกว่ามากๆ จะต้องชนะแบบขาดลอยเท่านั้น ถือจะสมศักดิ์ศรีนะครับผมห้ามยิงเฉือนครับ ต้องมีประตูยิงขาดสถานเดียว อียิปต์ก็แน่นอนนำโดยโมซาลาห์นะครับ World Ranking ที่ สามสิบสี่ ครับ ขณะที่ทางฝั่งซิมบับเวเนี่ย no name สุดๆ อยู่ World Ranking นู่นเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่อียิปต์จะมุ่งมั่นในการคว้าแชมป์มากๆ เช่นเดียวกับตัวของซาร่าเองด้วย ซึ่งก็ดูมีความตั้งใจตั้งแต่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์แล้ว ปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในรอบแบ่งกลุ่มแบบนี้เนี่ย อียิปต์ไม่น่าพลาดเลยนะครับผมด้วยศักยภาพที่ต้องบอกว่าไม่ได้มีดีแค่ซาร่าตัวอื่นก็ถือว่ายอดเยี่ยมใช้ได้ ประกอบกับคู่แข่งก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะต่อกรได้สูสีขนาดนั้น ฉะนั้นถ้าเกิดไม่เล่นแบบหลุดไปเอง ผมคิดว่าน่าจะเป็นอียิปต์ที่ชนะไปแบบสวยงามขาดลอยนะครับ ขอมองไปที่ทีมชาติอียิปต์นะครับผมว่าวันนี้น่าจะทำได้ดีนะครับ มองไปที่อียิปต์ครับ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ มีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับ